สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำผัดขิงนะคะ มังสวิรัตินะคะ ที่บอกว่ามังสวิรัติเพราะว่าพี่อ้อยใส่หอมใหญ่เนาะ แต่ถ้าคนไหนที่ทานเจนะคะ ไม่ได้ทานมังก็ไม่ต้องใส่หอมนะคะ ดูทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เนาะ จะเป็นโปรตีนเกษตรนะคะ เป็นขิง หอมใหญ่ พริก แล้วก็ขึ่นช่ายนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะผัดตัวขิงกับหอมใหญ่ โปรตีนเกษตรก่อนเนาะ ตัวขึ่นช่ายกับพริกพี่อ้อยจะใส่ทีหลังนะคะ พี่อ้อยเป็นคนชอบทานขิงนะคะ ก็เลยจะใส่ขิงเยอะหน่อยเนาะ วันนั้นซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ หั่นไว้ครึ่งหนึ่ง หั่นไว้ครึ่งกิโล ขิงอันนี้หั่นเอง แล้วใส่ซอสฝาเหลืองนะคะ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวตาเด็กนะคะ แล้วก็ซุปผงเห็ดหอม ใส่หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อน เป็นช้อนข้าวเด็ก <laughs> ไม่ใช่ช้อนชาเนาะ เป็นช้อนข้าวเด็ก แล้วก็พี่อ้อยจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ตัวน้ำตาลที่พี่อ้อยจะใช้ พี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำตาลอีคั่วนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานจะได้ทานได้เนาะ เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจ เอ๊ะ ทำไมถึงอยากจะทานตัวนี้แล้วทานไม่ได้ เพราะว่าใส่ต้องใส่น้ำตาล จริงๆแล้วอ่ะ ตามหลักเลย ถ้าพี่อ้อยทานตอนที่ยังไม่เป็นเบาหวานนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะแต่หลังจากที่ตัวเองเป็นเบาหวานก็เลยมาใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ขอน้ำนิดนึงนะคะ ใส่น้ำนิดนึงขิงหั่นไว้ผัดไม่หมดนะคะ อันนี้ครึ่งกิโลเนาะ ยัง ยังเหลืออยู่ ยังผัดไม่หมด พี่อ้อยใส่น้ำตาลหญ้าหวานนะคะพี่อ้อยจะขอใส่แค่ซองเดียวเนาะหยิบมาสอง ชิมดูก่อนนะคะ พอนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการหวานมากเนาะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็ใส่ได้เลยนะคะ จะใส่มากกว่านี้ก็ได้เนาะ ใส่ขึ้นช่ายเลยนะคะ ขึ้นช่ายกับพริก เติมน้ำอีกนิดนึงพอเดือดแล้วก็พี่อ้อยจะเอาลงนะคะ เพราะว่าแห้งเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปใส่จานกัน เสร็จแล้วค่ะ ผัดขิง อ่า ผัดเป็นมังสวิรัตินะคะ ใส่โปรตีนเกษตรนะคะ ใส่โปรตีนเกษตรเม็ดเล็กเนาะ ที่จริงพี่อ้อยเคยผัดแต่ว่าใส่เม็ดใหญ่นะคะ พอดีเม็ดใหญ่หมดเนาะ เมื่อวันก่อนนี้ไป อ่า แมคโครนะคะ ก็ไม่มีขาย หาซื้อไม่ได้เลยนะคะ ก็ ก็เลยพอดีมีเม็ดเล็กอยู่ ก็ต้องใช้เม็ดเล็กก่อนเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ แล้วก็ ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่อง ไฮซี นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ